ก็ตกกันสุดสายเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ เยอะมากครับผมนักตกปลา เลี้ยวไปตามคลองเลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีมChannel นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลาเช่นเคยนะครับ จะอยู่หมายแถวเรือนจำคลองด่านนะครับ วันนี้ก็ออกมาสายๆนะครับ หลังจากทำภารกิจซักผ้า เสร็จก็ ออกมาหาตกปลาครับผม ตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆนะครับ ผมได้เทส ลงไป ทั้งหมด 4 คันนะครับ ผมได้ปลามา 2 แต้มแล้วนะครับ นี่ครับ ปลาก็ตัวสวยอยู่ครับผม ไซส์ประมาณนี้นะครับ ได้มา 2 แต้ม ก็เหยื่อที่ใช้นะครับ ผมใช้เป็นเหยื่อ น้ำหมักผลไม้รวมนะครับ ก็ เลิกงานดึกทุกวันนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ผสมเหยื่อให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังจะผสมให้ดูนะครับ ก็วิธีทำน้ำหมักผลไม้รวมก็อยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ วันนี้ ผมจะใช้ดวงเบ็ดดวงเล็กนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ปลาค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากนิดนึงนะครับ ต้นหนาวก็หนาว อากาศเย็นได้ 3 วันแล้วครับผม ใช้ ดวงเบ็ด ผมจะใช้แค่ 0.5 พอนะครับ ก็จะใช้เป็น ดวงเบ็ดของ V-Base นะครับ ซองละ 45 บาทนะครับ ก็มีดวงเบ็ดอยู่10 กว่าตัวนะครับนี่ใช้ไปแล้ว แต่วันนี้ใช้แค่ 0.5 นะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนะครับ ตอนนี้ลมวันนี้ลมแรงครับผม พอดี มาเห็น ที่ชาวบ้านเขาเอาไว้ ให้ปลามันหลบนะครับ ก็คิดว่าปลาน่าจะอยู่บริเวณนี้ครับผม เรือนจำคลองด่านจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เราขับรถ ซิกแซก เข้ามาในซอยนี้นะครับ ถ้าเลยไปก็จะเป็นตลาดคลองด่านนะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดแผนที่ไว้ให้นะครับสำหรับใครอยากมา ก็ พื้นที่ก็พอได้ตกอยู่ครับผม ก็จะลงเบ็ดประมาณ 4-5 คันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา 2 แต้มนะครับ ลงไปไม้แรกนะครับ นี่ก็มาเจอ FC ครับผม FC แวะมาตกปลาด้วยครับผม กำลัง เตรียมชุดอุปกรณ์นะครับ ก็จะลงข้างๆกัน หมายก็ สวยอยู่นะครับ FC ก็จะลงจุดนี้นะครับ ก็ใครจะมาก็ฝาก รักษาความสะอาดหมายนิดนึงครับผมเรื่องขยะนะครับฝาก ไว้ด้วยนะครับ จะได้มีหมาย ตกตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดขยะเยอะชาวบ้านเขาก็จะไม่ให้ตกนะครับ ก็จะตกแค่ช่องเล็กๆนี่นะครับโยนไม่ไกลนะครับโยนบริเวณพักตบนะครับ ปลาก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เผื่อมี ปลาชงปลาช่อนปลาดุกก็ มาลุ้นกันในคลิปนะครับ ว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ อาจจะเสริมเบ็ดลงหย่อน ริมริมนี่นะครับ ตอนนี้ก็2 แต้มนะครับ น้ำก็อยู่ ลึกอยู่ครับผม เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมเล็กนะครับดวงเบ็ด 0.5 นะครับ ก็ฝัง ตัวหนึ่งปล่อยลอยตัวหนึ่งนะครับ ตะกั่ว อยู่ที่ 20 กรัมนะครับสายเอ็นไทลีน 12 ปอนด์สายเต็มนะครับ คัน 8 ฟุตนะครับสปาร์ตันโคนขาวนะครับลอกหมาป่าโกริล่าเบอร์ 3,000 ครับผม นี่ครับผม ปลานิลไซส์สวยๆนะครับ
ตัวใหญ่ปะ3 นิ้ว
เขาว่าที่ไหนเขาจะได้ซี วงแหวน
เต็มหมด
บอก นี่ก็เต็มมาเลย
รอมันมีของว่างอยู่ก็เลยบ่ลงก็เลยไปหา ผมเป็นเก่าแถวผมว่า
งดเอาเลย
ตั้งกล้องไว้น่ะ
ตั้งอยู่ กูน่ะ ไม่กูคิดน้ำมันนี่กินดีแบบ
ถึงแม้แต่
ขึ้นมา ใส่สวยๆครับผม หาจ้อน้ำมันนี่นะ ข้างๆปักต้นนี่ก็มีอยู่ลงหมด
ที่สุดเรือ
ปลามีอยู่ใต้ปักต้นนะ นี่ขนมไหม
โอ้แม่นี่แต่ผมไปลงเมื่องั้นผมไปจอดเบิ่งอยู่หม่องสะพานอยู่หม่องไอ้ร่มชัยไหมโรงพยาบาลไหม โอ้เสียง
มันคิดยากยากปลามันไม่อยู่ข่อยก็อยากเฮ็ดจอดอยู่ไว้ขับรถมาอู้
บ่ไหวแล้ว
เป็นตาเฮ็ดคลิปลำบากครับว่า นี่ครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นลมพัดแรงมากนะครับปลาค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากนะครับ ก็เรา ลุ้นกันนะครับว่าสายๆว่าปลามันจะเข้าหรือเปล่านะครับตอนนี้ลมแรงมากอากาศเริ่มเย็น พักแรกๆปลาจะปรับสภาพอยู่นะครับว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับผม บรรยากาศนะครับนานามาตกปลาเยอะมากนะครับที่เห็นรถจอดคือ มาตกปลากันนะครับ นั่นนะครับ สุดสายเลยนะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ ก็ตกกันสุดสายเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ เยอะมากครับผมนักตกปลา ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นิดๆครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นและก็ค่อนข้างที่ปลาจะกินห่างมากนะครับ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะครับว่าปลาชักเกอร์ไม่กินเบ็ดผมสักตัวนะครับวันนี้ปกติคลองนี้ปลาชักเกอร์จะเยอะนะครับ ชนิดปลาที่ได้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนและก็ปลาหางแดงนะครับ ก็ถือว่าพอได้ทำกับข้าวอยู่ครับผม สำหรับพิกัดจะอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ วันนี้ อากาศเปลี่ยนนะครับปลาก็ยังปรับสภาพอยู่นะครับก็ น่าสัก อาทิตย์ กว่าๆปลาน่าจะกลับมากินดีเหมือนเดิมนะครับ ตกปลา ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันปลาก็ค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากนะครับ ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับอากาศก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับผม ต่อไป ก็จะถึงฤดูการตกปลานิล คลองส่งน้ำนะครับเพราะว่า หัวสูบคลองส่งน้ำตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับปิดได้ 2-3 วันนะครับ พอปิดหัวสูบปุ๊บปลานิลก็จะเริ่มกลับมากินเบ็ดนะครับคลองส่งน้ำต่อไปเราก็จะได้ กลับไปทำคลิปตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ไว้มีวันหยุดเดี๋ยวผมจะไป ตก คลองส่งน้ำได้รับชมครับผมก็ไปดูผลงานรวมวันนี้เลยกันครับว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับวันนี้ช็อตอาจจะน้อยหน่อยนะครับว่าไม่ค่อยได้เปิดกล้องตลอดนะครับเพราะว่าปลามันกินห่างครับผม ดูปลาเลยครับผม นี่ครับ ก็ ปลาที่ได้ เท่านี้นะครับวันนี้ก็มีปลาหางแดงนะครับ หางแดงได้มา2ตัวนะครับ มีปลานิล ตะเพียนครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ก็ตัวสวยอยู่ครับผม ก็พอได้ทำกับข้าวนะครับ ก็ขยะเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขยะเก็บขึ้นรถหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ FC นะครับ ใส่ปลา ก่อนนะเขามาทีหลังนะครับ เขาเพิ่งมานะครับ ผมจะกลับเนี่ย สภาพใหม่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ตกได้นะครับ เมื่อเช้ามามีคนตก ยังไง ได้ปะ เนี่ย ปลามาให้ ปลามาให้ FC ครับผม
ครูมาเอาของแม่ทำไงแม่ก็ทำรออยู่ ยังล่ะ
เบิดนั่นแหละ
เอาเจ้าบอกไปดิ
บอกกินมาทันเบิด
โอ้ย
สงสัยเอาแบ่ง FC ไปกินครับเพิ่งมา <laughs> มามืดค่ำเลยครับ
ตอนนี้ออกกล้องของเจ้าแล้วที่นี่
เดี๋ยวกล้องพร้อม
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
FC ครับผม ก็สำหรับใครจะมาหมายนี้ก็ฝากเรื่องขยะนิดนึงนะครับ ปกติปลาคลองนี้จะกินจัดนะครับ วันนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเพิ่งเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวปลาเลยกินห่างครับ จากการ เดินสังเกตนานาก็พอได้ทำกับข้าวนะครับ บางคนก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ปลาที่เราได้วันนี้เราก็เอาไปให้ FC นะครับ เพราะว่า FC เพิ่งมานะครับ ผมจะกลับแล้ว ก็เพิ่งมามันก็จะ เดี๋ยวมันจะ บ่ายแล้วปลามันจะไม่ค่อยกินนะครับ ปลาเราก็ยังเหลืออยู่ก็แบ่งให้ FC ไปทำกับข้าวครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช็อตอาจจะน้อยหน่อยนะครับปลามันกินห่างผมก็เลยไม่ค่อยได้เปิดกล้องครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ